สวัสดีครับผม ตอนนี้ พาน้องมะนาวมาถึงหน้างานแล้วครับ นี่ฟาร์มหมู อยู่แถวแถวโรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะ เอื้อโอ้ ทีมงานมารอแล้วครับนี่ โอ้ รถผมเขาให้เข้าไหมเนี่ย โอ้ โอ้น่าจะรถคนงาน นี่ถึงแล้ว สวัสดีครับ โอ้ เสียต้น เอา ไหนไม่ครัว
ไม่โคอยู่ใน
เข้าไปแล้วเหรอ
มาแต่เมื่อวานมาก่อน้
โอ เอเสียต้นโคราช เออ ท่อโหด ไอ้เหี้ย เออต้องจัดกับเขาแล้วเนี่ย โอ้ หลงครับ หลงสองหกหรือสองยี่นะ
สองยี่
สองยี่เหรอ แล้วเข้าไปได้เลยเหรอ
รอ ยามมายามให้เข้า
โอ้รอยามครับ โอ้ อันนี้สั่งมาจากไหนท่อเนี่ย
ก็
ลาซาด้าไหม
ก็ลาซาด้า
เนาะ
ใช่
เออ ไม่โคไข่
แล้วโคเสียเจม
เสียเจม
ครับ ที่บ้าน
อ๋อ เดี๋ยวไปทำความรู้จักคนขับหน่อย <laughs> ขับยากไหม ฮะ
ขับยากอยู่ ไม่เคยขับปั๊มสายครับขับแต่คอมมันเร็ว
<laughs> ขับแต่คอมมันเร็ว อันนี้ชื่ออะไรนะฮะ
ที่บ้านมีรถคอมมันเร็วชื่อเกม
ฮะ
เกม
เกม อยู่ที่ไหนนะ
อยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์บ้านอะไร
ครับ บ้านตะเตียวตำบลคอโค
คอโค ขับยากนิดนึง เพราะมันมันเป็น เอ่อคันเร่ง คันเร่งข้าง มันต้อง ไอ้ตั้ง ตั้งเร่งนิดหนึ่งนะ ให้มันอยู่ประมาณสัก เนี่ยเนี่ย ให้มันอยู่ประมาณสัก หกร้อยเจ็ดร้อย เนี่ย อันนี้ตั้งเบาไง เนี่ย หมุนเอา หมุนเร่งเอา ขับไปเดี๋ยวก็ชินเองแหละ เดี๋ยวรอก่อน วิ่งกี่วันครับเสีย
ประมาณสิบกว่าวัน
สิบกว่าวัน โอ้ ไปวิ่งที่ไหนมาบ้างแล้วนี่
ไป อำนาจเจริญ
อำนาจ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ วิ่งแต่งานฟาร์มหมูเลยบ่
ครับ
อืม เงินดีไหม
ดี
ดีบ่
เงินตัวอยู่เงินตัว
เงินชัวร์นะ อืม แล้ววิ่งกี่คันนี่
ดีครับ
สี่คัน
เข้ามาพร้อมแมคโครแล้วสองคัน
อ๋อเข้ามาแล้วสอง อ๋อตามมาอีกสอง แล้วปกติรถคันไหนวิ่งอยู่ทำไมได้โทรตามผมอ่ะ
อ๋อเขา เหมือนกับจะเร่งให้งานมันเสร็จ
อ๋อ
ให้ให้มันเสร็จสิบกว่าวัน
มันเป็นงานแบบแบบไหนนี่
งานทอยดินทอยหญ้าใส่ฟาร์ม
ทอยดิน ว้า คือรถต้องอยู่ในนี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่
ออกไม่ได้เลย
ใช่
โอ้ มีมีน้ำล้างไหม
มีมี
มีเหรอ
ครับ
มีที่นอนไหมเนี่ย
มีนี่นี่ มีมีห้องบ้านน็อกดาวน์อยู่
อ๋อ มีห้องนอนอยู่ดิอืม เดี๋ยวรอเข้าไปข้างในครับ อ่ะเดี๋ยว ผมน่าจะเข้าไปไม่ได้ครับเดี๋ยว
ครับ
รู้ยังไง พี ที โอ อยู่ตรงไหน
รู้ครับ
รู้แล้วเหรอ
ครับเห็นเห็นในคลิปอ่ะ
ไหนลอง อ๋อดูคลิปลองดูสิ เออ ดูเลย <laughs> ลองดู ผมเข้าไปไม่ได้หรอกน่าจะไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะ เออ เออ เทสหน่อยนะครับ มันจะได้ยินในเสียงทะเบียนนะ โอเค เช็คเช็คเช็ค ยางก็ เคาะมาแล้วนะครับ อันนั้นอะไรวะ ฮะน้ำมันไฮดรอลิกใช่ไหม เออน่าจะมีขาดอะ ตอนนั้นก็เช็ครั่วไปแล้วก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะ เนี่ยอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็น สีตันนะ สีตันอ้วนนะครับ เอ แต่ก่อนขับคันไหนนะ
ครับเขาแบบ
โรโบคอป ของมังกรซับอ่ะ
ครับ
เออมีใบขับขี่ไหมนี่
มี
เดี๋ยวเสร็จงานนี่ไปนางรองต่อเลย
ครับ
นะ
ครับ
ไปได้ไหม
ได้
ไม่มีเมียไหมมีเมียไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
ครับ
โสดเหรอ
ครับ
เออดีแล้วโสดไปไหนก็ได้เนาะ
ครับ
เออ ถ้ามีเมียนี่โอ้เดี๋ยวเมียโทรตามแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> เออ แล้วรถทีมงานมาได้วิ่งเหรอ
วิ่งข้าว
อ๋อวิ่งข้าวอยู่ เออฝากดูแลด้วยเด้อ
ครับผม
เออ เดี๋ยวรอยามก่อนครับ ก็อยู่ในนี้ประมาณสิบวันนะครับวันละพันห้า คนขับก็ให้สี่ร้อยนะครับ ให้สี่ร้อยเลย ข้าวเขามีเลี้ยงเหรอ
มีครับ เช้ากลางวันเย็น
ฟาร์มหมูเลี้ยงเลยเหรอ
ครับผม
หรือว่ายังไง
ฟาร์มหมูเลย
โอ้
ในฟาร์มเลย
แจ๋วเลย คนขับรับเต็มๆเลยเนี่ยสี่ร้อยนะครับ นี่ ฝากเสียต้นด้วยเด้อ
ครับผม
มีงานก็เรียกหน่อย
ได้ครับได้ได้
<laughs> ชอบได้งานรายวันนี่ <laughs> ถ้ามีบ่อยๆก็ดีเนาะ
ครับ
นี่ไม่ไม่ได้วิ่งดินบ้างบ่อย ฮะ
ยังไม่ค่อยได้วิ่งเลย
ฮะ
ครับ
อืม
นานๆที่จะได้วิ่งทีนึง
เจ้าโดงอ่ะ
วิ่งวิ่งบ่อยอยู่
จ้ะ
ลงวิ่งดินส่วนมากผมจะวิ่งมัน
อืม
วิ่งมันแหละ
ต่อคอกวะ
ครับต่อคอขึ้น
ครับ ใช้ดีไหมไอ้ไปรีวิวหน่อยไหม ใช้ดีไหมไอ้หลงอ่ะ
ใช่ดีครับ
อืม มันเป็นหกดีสิบหกสองยี่ใช่ไหม
ครับหกดีมันลงเล่มของยี
อืม เสียดายผมเข้าไปไม่ได้ อูไหนนะคันนี้
นี่น่าจะ ต่อโชคอำนวย
โชคอำนวย เอาโคราชเนี่ยนะ
โคราช
เออ เตดี ขอกดคันเร่งหน่อยวะ สักนิดนึง มาไวเปล่า
หารถไปนู้น
ได้ทำปั๊มไหมนี่
ได้นั่นแหละเอาลองกดดู
โอ้ เอโคตรเย็นเลยเว้ย โอ้ โอ้ กีตันเหรอ
เดิมเดิมเดิม
<laughs> ใส่ด้ามมีตันเฉยเหรอโอ้ อ๋อเป็น เป็นดึงสายใช่ไหมนั่นดำอ่ะ
ยังเป็นสายอยู่
อ๋อดีดิ คันเร่งแข็งว่ะ ทำปั๊มมาแล้วเนาะ
คันเร่งมันเจ๋ง
อืมทำปั๊มมาแล้วเหรอ
กินนิดหน่อย
สกิดนิดหน่อย อืม ราคาไม่แรงนะรุ่นนี้เนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่นะนี่
ตอนผมเอามาแปดสิบ
แปดแสน อื
สามปีที่แล้ว
ม ขับมาเจอด่านไหม
เจอคนไทย
นั่น
สองร้อย
หมดไปสองร้อย เขาเอาอะไร ฮะ
แต่ลง
ท่อไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
เอาไตรลม
แต่ลง
สองร้อย โอ้ยด่านนั้นตั้งทุกวัน
ทุกวันใช่ทุกวัน
เออพวกคนชัยโอ้โหสุดยอดเลย
แต่คุยง่าย
ไอ้ไฟเขาไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
พวกตุ๊กตาไม่เอาเอาอะไรนะ
แต่ลม
เอาแตรลม สองร้อยโอ้ให้กลับไป ค่าทาง อืม แต่ถ้า ถ้าจะวิ่งเส้นนั้นอ่ะ ให้เลี่ยงตรงเลยขนส่งมาหน่อยมีทางแยกออก เลี้ยวตรงนั้นอ่ะ เออจะไม่ผ่านด่าน รอบหลังนะ ถ้ามาน่ะ ไปออกไอ้โคกม้า
ครับผม
อืม เสียต้นว่ามายางระเบิดหมดไปเท่าไหร่
หมื่นสาม
ฮะ สิบเอ็ด อาร์ เหรอ ทำไมมันระเบิดได้
ยางมันมันหมดปีมันสองปีแล้ว
อ๋อนี่เปลี่ยนคู่เลยใช่ไหม
เปลี่ยนคู่เลยครับ
หมดไปหมื่นสาม อู้ยางระเบิด แล้วตอนยางระเบิดมัน รถเสียหลักไหม
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
เราเราไม่เหยียบเบรก
อ๋อถ้าเขาว่าถ้ารถยางระเบิดนี่ห้ามเหยียบเบรก
เราปล่อยมันไหลไป
มาความเร็วเท่าไหร่ล่ะ
ประมาณเจ็ดสิบ
โอ้ก็เร็วอยู่นะเจ็ดสิบนะ ครับถ้ายางระเบิดห้ามแตะเบรกเลยนะครับ ปล่อยรถ ผ่อนคันเร่งปล่อยรถเลยนะครับ อืม ถ้าใครไม่รู้ก็ นะครับรับรู้นะครับ <laughs> เอา น่าจะรอยามก่อน ไป เขาเรียกเข้าไปแล้ว ต้องฆ่าชงฆ่าเชื้ออีกนะ ตรวจโรคตรวจโรคอีก มา ก็อยู่ในนี้ประมาณสิบวันนะครับ เรียนรู้ไปก่อนเด้อ อืม ออกตัวต้องเบิ้ลหน่อยครับไม่งั้นดับ เดี๋ยวต้องบอกคนขับนะครับ อย่าอย่าไว้ใจเบรกมือเด้อเพราะว่ามันไม่อยู่ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอยามก่อนพ่นอะไรนะ
พ่น
พ่นโฟมฆ่าเชื้อ
โฟม ฆ่าเชื้อ
เดี๋ยวรอก่อน ขับขับรถพี่กดดันไหมเนี่ย
มันเบอร์ยี่สิบเอ็ดไหน
กดดันไหม
มันเป็นเบอร์พี่ไง
ไม่ค่อยหรอก
<laughs> ฮะ
ไม่ใช่เบอร์กูไม่ใช่เบอร์กู
ดันนิดนึง
กดดันเนาะ
ยี่สิบยี่สิบ
ไม่เป็นไรหรอกเข้าไปก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้ว <laughs> อ่ะนี่ ก่อนเข้า
ใช่ไหม
ก่อนเข้าฟาร์มก็นี่ต้องทำความสะอาดก่อน เช็ดหำด้วย เอ๊ะบอยเขาเช็ดหำด้วย เช็ดแค่เนี้ย
แล้วก็ไอ้ไอ้รถ
อืม โอเค
ไม่มีอะไรหรอกจอข้างนอกกล้องเต็ม
ประมาณนี้แหละ รถยังไม่เข้าครับต้องอะไรนะเขาเรียกอะไรสวอปเหรอ
สวอปก่อนครับรอผลผลผลเป็นลบก่อนครับ
สวอปก่อน อ๋อรอพ่นยงพ่นยาถึงจะเข้าไปได้โอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณเสียต้นมากครับ
ครับผม
ที่ หางานให้ทำครับ
ครับผมครับ
ครับ